ตารางคะแนนวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ประจำวันที่ เก้า มิ.ย. 68 จบลงเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกที่แบ่งการแข่งขัน สาม สนามใน สาม ประเทศระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหลังทั้ง สิบแปด ชาติแข่งขันกันครบ สี่ นัดปรากฏว่าญี่ปุ่นที่คว้าชัยรวดทั้ง สี่ เกม แถมไม่เสียเซต ให้กับคู่แข่งยึดจ่าฝูงตารางคะแนนด้วยการมี สิบสอง คะแนนเต็ม ขณะที่แชมป์เก่า อิตาลีก็ยังฟอร์มแรงเดินหน้าเก็บชัยได้ทั้ง สี่ นัด รั้งอันดับ สอง ด้วยการมี สิบเอ็ด คะแนนส่วนอันดับ สาม เป็นตุรกีที่มี สิบ คะแนน ด้าน ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ที่เก็บชัยได้ในเกมสุดท้ายของสัปดาห์แรกขยับจากอันดับสุดท้ายขึ้นมาอยู่ที่ สิบห้า ด้วยการมี สาม คะแนนจากผลงานชนะ หนึ่ง และแพ้ สาม นัด สำหรับการคิดคะแนนหากชนะด้วยสกอร์ สามถึงศูนย์ เซต หรือ สามถึงหนึ่ง เซต จะได้รับ สาม คะแนนแต่หากชนะด้วยสกอร์ สามถึงสอง เซต จะได้ สอง คะแนนและทีมที่แพ้จะได้ หนึ่ง แต้ม สรุปตารางคะแนนวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า อันดับที่ หนึ่ง ญี่ปุ่นชนะ สี่ แพ้ ศูนย์ นัด สิบสอง คะแนน อันดับที่ สอง อิตาลีชนะ สี่ แพ้ ศูนย์ นัด สิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ สาม ตุรกีชนะ สี่ แพ้ ศูนย์ นัด สิบ คะแนน อันดับที่ สี่ โปแลนด์ชนะ สี่ แพ้ ศูนย์ นัด สิบ คะแนน อันดับที่ ห้า บราซิลชนะ สาม แพ้ หนึ่ง นัด แปด คะแนน อันดับที่ หก เยอรมนีชนะ สอง แพ้ สอง นัด แปด คะแนน อันดับที่ เจ็ด จีนชนะ สอง แพ้ สอง นัด เจ็ด คะแนน อันดับที่ แปด เนเธอร์แลนด์ชนะ สอง แพ้ สอง นัด เจ็ด คะแนน อันดับที่ เก้า บัลแกเรียชนะ สอง แพ้ สอง นัด หก คะแนน อันดับที่ สิบ สาธารณรัฐเช็กชนะ สอง แพ้ สอง นัด สี่ คะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด แคนาดาชนะ สอง แพ้ สอง นัด สี่ คะแนน อันดับที่ สิบสอง โดมินิกันชนะ สอง แพ้ สอง นัด สี่ คะแนน อันดับที่ สิบสาม สหรัฐอเมริกาชนะ หนึ่ง แพ้ สาม นัด สี่ คะแนน อันดับที่ สิบสี่ ฝรั่งเศสชนะ หนึ่ง แพ้ สาม นัด สาม คะแนน อันดับที่ สิบห้า ไทยชนะ หนึ่ง แพ้ สาม นัด สาม คะแนน อันดับที่ สิบหก เบลเยียมชนะ หนึ่ง แพ้ สาม นัด สาม คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด เซอร์เบียชนะ หนึ่ง แพ้ สาม นัด สาม คะแนน อันดับที่ สิบแปด เกาหลีใต้ชนะ ศูนย์ แพ้ สี่ นัด หนึ่ง คะแนน